さあ行こう、君と息を合わせて一心同体新バディファイ。明日からは何を始めるの？迷う前に体動かしてみよう。友達増えてライバルもできたなら未来は忙しい。ふとした出会いは運命の時、抜け出し飛び出せ、走り出せ走り出せ、新しいこと始めよう。 Go 駆け抜けよう。夢だけは譲れない、君とならどこまでも行ける。追いかけて手を伸ばし限界に挑め。やりきって突き抜けて君と組めば無敵になれる。果てしなく続く果てない夢の道を行け。
ชินบัดดี้ไฟท์
สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วขอรับ
เป็นผลงานที่วิเศษจริงๆ นายท่าน
สลัดความฟุ้งซ่านทิ้งไป ฟันฝ่าอริร้อยพัน ใช้สะท้อนหัวใจของ fighter ได้ดังกระจกเงา ดาบคาตานะของข้าน้อยคือที่สุดของผลงานศิลปะและศาสตรา คือสมบัติของซามูไร จากเป็นหนึ่งในญี่ปุ่น จากชนะเลิศศึกตัดสินชินบัดดี้ไฟเตอร์ให้ดู
ตอนทัวร์นาเมนต์ร้านเริ่มแล้วซามูไรปะทะนินจา คมดาบมังกรเทพกับคุณนายจากคาตานะเวิลด์เป็นอาวุธของเผ่านินจา power ของ monster ทั้งหมดในสนามเพิ่มขึ้น 3,000 critical เพิ่ม1หน่วย
ยูกะคุงเปิดได้การ์ดของคาตานะเวิลด์เหรอ
ใช่แล้วล่ะ ฉันน่ะไปลงทะเบียนแข่งชินบัดดี้ไฟเตอร์ที่ร้านแคสเซิลมา ก็เลยได้การ์ดติดมือกลับมาด้วยนะ
นี่ครับ มีเยอะแยะเลย
วิชาเพลิงนรกควบคุมอัคคี วิชาตรึงเงา นินจานี่เท่ระเบิดไปเลย
ใช่แล้วล่ะ คาตานะเวิลด์เป็น world ที่มีทั้งนินจาแล้วก็ซามูไรลึกซึ้งสุดๆไปเลย นี่ เอาการ์ดพวกนี้ใส่ deck ด้วยสิ
ทำไม่ได้หรอก Flag ที่ยูกะใช้อยู่น่ะคือ Dragon World ซึ่งก็แปลว่าใช้ได้เฉพาะการ์ดจาก Dragon World เท่านั้นแหละ
น่าเสียดาย อยากลองใช้ดูจัง
อาหารที่สั่งได้แล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบใจ นับเป็นบุญปากข้าจริง
อร่อยจัง ทัวร์นาเมนต์ร้านใกล้จะเริ่มแล้วเนอะ
มาพยายามไปด้วยกันนะ
พูดถึงคาตานะเวิลด์ท่านผู้นั้นก็ลงแข่งรอบคัดเลือกที่ร้านแคสเซิลเหมือนกันนี่คะ
ท่านผู้นั้นเหรอ
คาจิคาเนซาดะ บัดดี้คือนักดาบเหล็กไหลคุโรงาเนะเป็น fighter ที่เก่งสุดๆเลย
โอ้ มีคนระดับนั้นในรอบคัดเลือกร้านด้วยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ
จะเป็นศึกแบบไหนกันนะ ตื่นเต้นเป็นบ้าเลยงั้น เห็นมิโกะบอกว่าคาเนสดะชอบมาฝึกวิชาอยู่แถวนี้นี่
โอ้โห
โอ้ย
ดูนั่นสิครับพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมอนั่นน่ะเหรอ
อย่าบังอย่าบัง
โจมตี fighter ด้วยดาบมังกรดากอเฟียเลส
โอ้โห ติดกับแล้วนะ ท่านโดนสังหาร
โอ้ตายยังเกียด
นี่แหละคาจิคาเนซาดะ
สู้ไม่ได้เลยอ่ะ
อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
เป็นเด็ก
ขอบพระคุณที่ดวลอย่างจริงจังขอรับ
เช่นเดียวกันขอรับกระผมขอขอบคุณ
อะไรอะไรอะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ทำไม fighter ที่โจมตีถึงได้ล้มล่ะ พลังชีวิตหมดเกลี้ยงเลยอะ
ขอบคุณท่านมาก เป็นการฝึกที่พิเศษจริง ๆ เลย
ทางผมก็สนุกมาก ๆ เลยครับ
ใช่แล้วคาตานะเวิลด์ไม่เหมือน world อื่น ๆ อยู่แล้วล่ะ ดังนั้นมาเป็นซามูไรเหมือนกับข้าน้อยเถอะนะ flag ของคาตานะเวิลด์มีลายเซ็นของข้าน้อยอยู่ด้วยนะ
โอ้โห ขอบใจมากเลยนะ
ท่านยินดีรับก็ดีแล้วล่ะ ตอนนี้ช่วงโปรโมชั่น แถม photo set ให้ด้วยเป็นไง
เอ๋
Photo set สุดเท่ของนายท่านมีสี่แบบให้สะสม
ว่าไง มาฝึกตนไปพร้อมข้าน้อย ฝึกปรือบัดดี้ไฟท์กลายเป็นซามูไรแล้วสร้างอนาคตของคาตานะเวิลด์ไปด้วยกันเถอะ
เอ๋ฉันไปก่อนนะ
ขายของ
ไม่เอาอ่ะ
ช่างเป็นเด็กหนุ่มที่สง่าเหลือเกิน นี่ข้าน้อยมี flag พร้อมลายเซ็นมาแจกให้ทุกคนเลยนะ เอาล่ะมารับของกันได้เลย ขอรับมาเลย
ไม่เสียตังค์ไม่ค่อยยังชั่ว
Photo set ก็มีแจกนะ
ขอตัวก่อนนะ ไปดีกว่า
นี่โทษเดี๋ยวสิ
ทำไมถึงไม่รับภาพสุดเท่พวกนี้ก็ไม่รู้กันนะ
นี่คือ flag ของคาตานะเวิลด์สินะ
นี่ท่านคือมิคาโดยูกะใช่ไหม
เอ๊ะ นี่รู้จักฉันด้วยเหรอ
ต้องรู้จักอยู่แล้วสิ ผลงานใน ABC ครับวิเศษมากเลยล่ะขอรับ
งั้นเหรอ ดูด้วยเหรอเนี่ย ขอบใจมากเลยนะอ่ะเนี่ยน้องชายฉันชื่อฮารุ
สวัสดีครับ ยินดีที่รู้จัก
เออ ข้าน้อยก็เช่นกัน
ส่วนทางนี้ก็คือ
โห กาแกนทัวร์ดราก้อนเงอะใบนั้นบางแต่ว่าคมกริบ ส่วนปลายนั้นผ่านการทุ่มเทมานานปี เป็นผลงานระดับเทพ นี่แหละผลงานศิลปะชั้นเลิศเลยล่ะ
งั้นเหรอ
คนคนนี้เก่งจริงเหรอครับ
คิดว่าคงเก่งมั้ง
เงย
กระผมคือคุโรงเนะเป็นบัดดี้ของนายท่านอยากประมือด้วยสักครั้งหนึ่ง
อุ้ยประมืออย่างนั้นเหรอ ได้อยู่แล้ว
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
สูสีกับกาก้าเลยอะแล้วว่าคุโรงาเนะนี่เก่งสุดๆเลย
พวกเราใช้ความพยายามฝึกฝนโดยไม่ขาดแม้แต่วันเดียว ทั้งหมดเพื่อจุดสูงสุดของวิถีซามูไรไง
วิถีซามูไรเหรอ
อ่านจิตใจของอีกฝ่ายตัดสินใจอย่างแน่วแน่ไม่หวั่นไหวและปิดฉากการดวลในพริบตา นี่คือศึกของซามูไรอย่างข้าน้อย คือการต่อสู้ของคาตานะเวิลด์
โหถึงจะฟังไม่ค่อยเข้าใจแต่คาตานะเวิลด์นี่สุดยอดเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
กาก้าล้ม
อันตราย
ตอนนี้ล่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สิ้นสุดการดวล
ขอบพระคุณที่ช่วยชี้นะ
เป็นการดวลที่วิเศษมากๆเลย
ทำเอาใจหายใจคว่ำหมด อีกนิดกาก้าก็จะแพ้อยู่แล้วนะ
ข้าคือเทพแห่งการต่อสู้ไม่มีทางพ่ายแพ้หรอก แต่ว่าการต่อสู้กับสองคนนั้นคงไม่ใช่งานง่าย
หมายถึงยังไงอะ
คุโรงาเนะเป็นนักดาบฝีมือดีนะจะบอกให้การสู้กับคาตานะเวิลด์น่ะคงจะเป็นศึกแห่งจิตใจแน่ๆเลย
เป็นการต่อสู้ระหว่างหัวใจกับหัวใจสินะ
ศึกตัดสินชินบัดดี้ไฟเตอร์กำลังจะเริ่มแล้วค่ะ รอบคัดเลือกรอบแรกจะจัดขึ้นที่ร้านการ์ดทั่วประเทศ ที่ร้านแคสเซิลแห่งนี้จะเป็นการแข่งแบบพบกันหมด fighter ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในแคสเซิลลีกจะได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนค่ะ เริ่มกันที่คู่แรกเลยจู ผู้ที่จะมาสู้ในคู่เปิดสนามก็คือสองคนนี้
ต้องสู้กับท่านในรอบแรกเลยเหรอเนี่ย
ได้สู้กับคนเก่งๆแบบนายฉันน่ะดีใจสุดๆเลยล่ะ
ก้าวแรกสู่การเป็น fighter ขั้นเทพมิคาโดะยูกะปะทะไคจิคาเนซาดะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
กองทัพนินจาที่มีพลังแห่งเทพปรากฏกายแล้วขอรับ ลูมิไนส์ มังกรนินจา
เอ๊ะกองทัพนินจามังกรนินจา
หนึ่งดาบที่ทุ่มเทหากโดนโลหะทมิฬฟาดฟันวิญญาณจะแตกดับ ลูมิไนส์ ศาสตราแห่งเหล็กไหล
บัดดี้ไฟ
Raise the flag คาตานะเวิลด์
คาตานะเวิลด์
ว่าไงนะ
นักสู้ยูกะก็ใช้คาตานะเวิลด์ไม่อยากจะเชื่อเซอร์ไพรส์ขั้นสุดค่ะ ตกใจมากจ้า ว่าแต่ว่าลายมือไก่เขียนเนี่ยคืออะไรนะ
เสียมารยาทที่สุด ลายเซ็นของข้าน้อยต่างหากแล้ว ยูกะ ท่านคงจะเข้าใจแล้วสินะ ทั้งความวิเศษของคาตานะเวิลด์จิตวิญญาณของซามูไร น้ำตาจะไหลขอรับ
ว่าแต่บัดดี้ล่ะกาก้าอยู่ดราก้อนเวิลด์นี่ ไม่ต้องห่วงครับเอ๊ะ
เอ๊ะหมายถึงยังไงเหรอ
คืองี้ครับ กาก้าเขา
อยากลองใช้คาตานะเวิลด์ สู้ดูจังเลยฮะ
ไม่ได้หรอกครับ ก็กาก้าเขาอยู่ดราก้อนเวิลด์นี่
ไม่ต้องเป็นห่วงไป
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ข้าน่ะพอจะมีวิธีสู้อยู่ ขอแค่มี flag ก็พอ ข้าสามารถสู้แบบคาตานะเวิลด์ได้
อะไรกัน กาก้ามีพลังแห่งปาฏิหาริย์ด้วยค่ะ
จะเริ่มแล้วนะขอรับ นักดาบเหล็กไหลคุโรงาเนะ
กาแกนทัวดราก้อน รบกวนหน่อยนะกาก้า
ข้าจัดการเอง
เริ่มกันที่ turn ของนักสู้ยูกะ
ลุยละ Draw Charge and Draw ขอนินด็อกไปช่องกลาง
เรียกฉันสินะ วางใจได้เลยด็อก นิน เอ๊ะ นินจาเหรอ
เฮ้ระเบิดเลย เอานินแคทไปช่องซ้าย
มาแล้วลุยกันเลยแคทนิน
ฮะนินจาอีกแล้ว
สุดยอดไปเลย
ทำไมถึงเป็นนินจาล่ะ ถ้าพูดถึงคาตานะเวิลด์ก็ต้องนึกถึงซามูไรสิ
skill ของนินแคททิ้งวิชาวายุสลาตันลักพาจากมือจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น skill ของวิชาวายุสลาตันลักพาจั่วหนึ่งใบนินแคทโจมตี fighter เลย
จัดไปแคทนิน
เฮ้ย
โจมตีครั้งแรกสำเร็จค่ะ
จบ turn แล้ว
Roll Charge and Roll call นักดาบพลังแม่เหล็กเนโอไปช่องซ้าย buddy call นักดาบเหล็กไหลคุโรงาเนะไปช่องขวาขอรับ
ด้วยเสียงเรียกของนายท่านคุโรงเนะปรากฏกาย
จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย สวมใส่ยอดแห่งดาบสังหารเทพคาเนสดะ จงดูความแข็งแกร่งความงดงามและประกายของฉัน สังหารเทพคาเนสดะเล่มนี้ คือสุดยอดผลงานของข้าน้อย ผลงานศิลปะที่เหนือฟ้าใต้หล้าจะไม่มีชิ้นไหนยอดเยี่ยมไปกว่า ต่อให้ควานหาทั่วคาตานะเวิลด์คนที่สามารถใช้ดาบเล่มนี้ได้
ฮัลโหล ฮัลโหล คุณคเนสดา
นายท่านเรากำลังสู้อยู่นะครับ
จะจริงด้วยนะ skill ของคุโรงาเนะทำลายนินด็อกทำ2 damage ใส่ fighter ขอฝากที่เหลือด้วยด็อก นักดาบพลังแม่เหล็กเนโอโจมตียูกะ Double Attack ขอรับ
พี่คะ
คุโรงาเนะถึงตาเจ้าแล้วขอรับ
ดาบของกระผมคือดาบของข้าน้อยรับไปซะ
ไรวิชาตรึงเงา
งอ
Double Attack ของคุโรงาเนะถูกผนึกด้วยวิชานินจา
ยอดเยี่ยมมากขอรับจบ turn แล้วขอรับ
ทำไมถึงไม่ใช้ยอดแห่งดาบสังหารเทพคาเนสดะที่ภูมิใจนักหนาโจมตีเข้ามาล่ะ
เปลี่ยนฝั่งแล้วค่ะถึง turn ของนักสู้ยูกะ
Draw Card and Draw Buddy call กาแกนทัวดากอนไปช่องขวา
ดาบของข้าเล่มนี้ไร้เทียมทาน
สวมใส่คมดาบมังกรเทพกาคุไน
ทำลายนินแคทด้วย skill ของคุโรงาเนะทำ2 damage ใส่ยูกะ
เอ๊ะ
โอ้
โดนจนได้แฮะ
การสวมใส่ยอดแห่งดาบเทพสังหารคเนสดะทำให้ skill ของคุโรงาเนะทำงานพลังชีวิตของนักสู้ยูกะลดไปเรื่อยๆค่ะ
พวกเราลุยกันบ้างกาก้า Link Attack
ด้วยความยินดี
ติดกับแล้วนะท่านโดนสังหารได้จุดสูงสุดแห่ง EI เร็วเทียมเทพ เพราะเป็น turn ของยูกะนี่แหละข้าน้อยถึงใช้งานจุดสูงสุดแห่ง EI เร็วเทียมเทพได้
หมายความว่าไงนะ
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ จุดสูงสุดแห่ง EI เร็วเทียมเทพนั้น คือท่าไม้ตายที่ใช้ได้เมื่ออีกฝ่ายโจมตี และสวมใส่ยอดแห่งดาบในสภาพ stand นั่นเอง
อ๋องี้นี่เอง ตอนนั้นก็เหมือนกัน
ติดกับแล้วนะ ท่านโดนสังหาร
ยอดแห่งดาบสังหารเทพคาเนสดะกับจุดสุดยอดแห่ง EI เร็วเทียมเทพพอมีสองอย่างนี้อยู่ด้วยกัน
ท่านจะได้เห็นแก่นแท้แห่งจิตวิญญาณของซามูไร ขอนักดาบกล้วยไม้เงินสู่ไปช่องซ้าย นำจุดสุดยอดแห่ง EI เร็วเทียมเทพจากกองขึ้นมือด้วย skill
ขึ้นมืออีกใบแล้ว
ตายจริงตายจริง แบบนี้ก็สู้ลำบากมากเลยสิ
นักดาบกล้วยไม้เงินสุสุโจมตีใส่ fighter ขอรับ
ไรวิชาตรึงเงา
ต่อด้วยคุโรงาเนะ
กระผมจะฟาดฟันแทนนายท่านเอง
ไรขบวนอสูรหายลับในสายหมอก
กระผมมี skill double attack เฮ้ย
นักสู้ยูกะเหลือพลังชีวิตหน่วยเดียวหลังชนฝาแล้วค่ะ นักสู้คาเนซาดะแข็งแกร่งมากจุ๊
นายนี่เก่งชะมัด ฉันน่ะสนุกสุดๆเลย
พริบตานั้นคเนสดะคิดทันทีที่เห็นรอยยิ้มของยูกะ ถ้าบนมือยูกะไม่มีเวทมนต์ป้องกัน แค่ใช้ยอดแห่งดาบสังหารเทพคเนสดะโจมตีก็ชนะแล้วแต่ว่า
รอยยิ้มแบบนั้น ถ้าบนมือมีเวทป้องกันอยู่ล่ะ
การโจมตีจะไม่เป็นผลสังหารเทพคเนสดะจะถูก rest turn หน้าก็จะใช้จุดสูงสุดแห่ง EI เร็วเทียมเทพไม่ได้
ตอนยูกะโจมตี ถ้าใช้การ์ดนี่ก็จะปิดเกมได้แน่นอน ข้าน้อยขอเชื่อในไม้ตายของตัวเอง จบ turn แล้วขอรับ
โอ้โอนักสู้คเนสดะประกาศจบ turn โดยไม่ใช้ยอดแห่งดาบเทพสังหารคเนสดะโจมตีค่ะ
ได้ปลาแล้วจ้า เอากาก้ากับกาคุไนจาก drop zone ขึ้นมือ
โอ้ กาก้ากับกาคุไนคืนชีพค่ะ
นำการ์ดจากกองหนึ่งใบเข้า soul เอากาแกทัวร์ดราก้อนไปช่องขวา
ข้าลุกขึ้นมาอีกครั้งแล้ว
นินแคทไปช่องซ้ายจั่วหนึ่งใบด้วย skill
ขอลุยอีกรอบนะคะนิน
skill ของวิชาวายุสลาตันลักพาจั่วเพิ่มหนึ่งใบ จ่ายหนึ่ง gauge กับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยสวมใส่คมดาบมังกรเทพกาคุไน
มันจบแล้วขอรับ
เฮ้ย
skill ของคุโรงาเนะทำงาน
ถ้าคราวนี้สำเร็จนักสู้คเนสดะจะชนะทันที
ไรวิชาเพลิงนรกควบคุมอัคคี
ป้องกันได้เหรอ
ยอดเลยครับพี่
กาก้าโจมตีคุโรงาเนะ
คุโรงาเนะ
แต่ข้ามี double attack
นายท่าน นายท่านคืออันดับหนึ่งของคาตานะเวิลด์ขอให้โชคดีมีชัยขอรับ
คุโรงาเนะ
กาแกนทัวร์ดราก้อน จีอีโวทำงาน เชน กาแกนทัวร์ฟูมาดราก้อน
กาแกนทัวร์ฟูมะดราก้อน มาแล้วพร้อมประจันบาน
กาก้าในร่างนินจาเท่ระเบิดไปเลยใช่ไหมะ
ข้าคือนินจาเทพแห่งนินจานิน
เจ้าด้วยเหรอเนี่ย
เมื่อกาก้าเปลี่ยนร่างกองทัพนินจาก็สมบูรณ์ค่ะ
เฮ้ยขอเดิมพันด้วยเกียรติของซามูไรจะไม่มีวันแพ้นินจาเด็ดขาดเลยขอรับ
กาก้านินแคท link attack เลย
ไปกันเถอะนินแคท
รับทราบแคทนิน
ลืมแล้วเหรอว่าข้าน้อยมีใบนี้อยู่นะได้จุดสูงสุดแห่ง EI เร็วเทียมเทพ
ติดกับแล้วนะกาแกนทัวฟูมาดราก้อน skill แยกร่างทำงาน
จงดูวิชานินจาของข้า
อะไรอ่ะ
กาก้าหายไปแล้ว
หายไปไหนกันนะ
ตรงนั้นไงคะ
นิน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 
นี่ก็กาก้านั่นก็กาก้า กาก้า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 เต็มไปหมดเลยขอรับ
จุดสูงสุดแห่ง EI เร็วเทียมเทพถูกทำลายแล้ว
ตอนนี้แหละ
ยังหรอกนะยอดแห่งดาบสังหารเทพคาเนซาดะ counter attack
ไรอันชองวารีได้เพิ่ม3 gauge Final Phase
อย่าบอกนะว่า
ใช่แล้ว ชินกาแกทัว Punisher ของคาตานะเวิลด์ไงล่ะ ไม้ตาย ชิน กาแกนทัว Punisher
จบเกมผู้ชนะมิคาโดะยูกะ
ผู้ชนะฉันเอง
ชัยโย นินจาชนะซามูไรแล้วสุดยอด
สมชื่อเทพแห่งเกมเลยล่ะปรบมือปรบมือ
ข้าน้อยพ่ายแพ้ยอดมากขอรับ
ไม่หรอก สูสีจะตายใครจะชนะก็ไม่แปลก
ข้าน้อยขอถามสักข้อสิ ตอนที่ข้าน้อยจบ turn โดยไม่โจมตี ยูกะมีเวทมนต์ป้องกันบนมือหรือเปล่า
ไม่มีเวทมนต์ป้องกันสักใบ
อะไรเนี่ยไม่มีหรอกเหรอ ไม่เสียชื่อเทพแห่งเกมจริงๆข้าน้อยโดนต้มซะเปื่อยเลย
อยากประมือกับท่านอีกสักครั้งหนึ่งขอรบกวนด้วยครับ
ย่อมได้อยู่แล้ว
ทัวร์นาเมนต์ร้านเพิ่งจะเริ่มกาก้ามาพยายามกันนะ
ให้ข้าจัดการเองนินนิน
รันรันโบร
รันรันบรู ทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษ
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ กาแกนทัวฟูมาดราก้อน กาก้าที่อยู่ในเวอร์ชั่นของคาตานะเวิลด์นั่นเอง มี Double Attack Soul Guard แล้วก็มี skill แยกร่างด้วยนะ สามารถนำการ์ดใบบนของกองคว่ำหน้าแล้ว call โดยถือเป็น monster เผ่าดราก้อนไซส์ศูนย์ที่มี power 6,000 defense 6,000 และมี2 critical
ถ้าใน soul มีการ์ดที่มี GEVO สามารถแยกร่างได้เพิ่มเป็น2ใบ ถ้าใช้กาแกนทัวดราก้อน GEVO เป็นฟูมะ แล้วแยกร่างเพื่อโจมตีต่อเนื่องชัยชนะก็อยู่ไม่ไกลแล้ว
การ์ดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป
อย่าลืมติดตาม คลิปต่อไป
Days 遊び心で Enjoy Days 学びまくって Study Days 体動かして Jumping Days 集合毎日がミラクル的 Funny Funny Days 君が得意なもの教えてくれないかい。どんなものでも great、それは君の個性だ。目指せ常識破りのカード。今日も一緒に爆熱 Fight Days 遊び心で Enjoy Days 学びまくって Study Days 体動かして Jumping Days 集合 Days それぞれの能力で世界に笑顔増やせ。みんなの絆生み出すワンダラー、毎日がミラクル的 Funny Funny Days コールみんなで Funny Funny Days。
ซูบารุมีเพื่อนที่เก่งหมากรุก ชื่อคิโดเซจิ และเป็นที่หมายตาของรันมะ ตอนต่อไป เช็คเมท เทพแห่งการเรียนปะทะอัจฉริยะหมากรุก ไปลุยกันกาก้า บัดดี้ไฟท์